วันนี้ผมมีเครื่องมือช่างที่จะทำให้งานเซาะร่องเก็บขอบของคุณเนี้ยบระดับโปรในเครื่องเดียวนี่เลยครับ เครื่องเซาะร่อง MATALL PRO T สามเจ็ดศูนย์ มอเตอร์กำลังไฟ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุด สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาที เซาะร่องตรง คมทุกร่อง เก็บขอบไม้ งานเนียบ ระดับโปร ปรับระยะความลึกพร้อมสเกลบอกระยะ ขนาดหัวจับดอก หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว ฐานผลิตจากพลาสติกใส สามารถมองเห็นรอยเซาะได้ชัดเจน ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา พกไปได้ทุกงาน เครื่องเซาะร่อง MATALL PRO T สามเจ็ดศูนย์ รับประกัน หนึ่ง ปี หากเครื่องมีปัญหาภายใน หก เดือน เปลี่ยนเครื่องใหม่ทันที MATALL PRO ครบจบทุกงานช่าง หาซื้อได้ที่ HomePro และเมกาโฮมทุกสาขาและออนไลน์